สวัสดีครับ ของเล่นอีกแล้วครับ อ่ะคราวนี้มาดูตัวนี้ ตัวนี้ ลูกก็ชอบเล่นครับ เนี่ยเขาจะดึงตรงนี้ออกได้นะครับ เนี่ยทุกอย่าง เนี่ยดึงออกได้นะครับ เนี่ยดึงออกได้แล้วก็ใส่ได้ แต่ผมแนะนำว่าให้ ให้เสียบไว้อย่างนี้แหละครับ เพราะว่าเนี่ยลูกเล่นแล้วเนี่ยมันมีหักตรงนี้จุดหนึ่งละ ไม่รู้ว่าเห็นไหมนะครับ เนี่ยตรงนี้ แต่ว่ายังยังแข็งแรงนะครับ ท่านใดซื้อไปเดี๋ยวผมจะติดกาวร้อนเกรดคุณภาพอย่างดีให้ มันจะแข็งมากเลยครับ อืม แต่อันนี้ก็ยังใช้งานได้นะครับ คล้องได้ เนี่ยเห็นไหมฮะ ก็ลากได้ปกติ อ่า นิดนึงเวลาลากเนี่ย ถ้าใช้มือลากจะมีเสียงรถไฟด้วย เห็นไหมฮะ เห็นไหมครับ แต่ถ้าเรากดปุ่มตรงหัวมันเนี่ย มันจะร้อง แล้วมันจะขยับเขยื้อนเองแล้วก็มีเพลง อ๋อ ต้องกดปุ่ม เพลงค่อนข้างยาวนะ ฟังเพลินเหมือนกัน กดเขาก็เดิน ก็จะเดินเดินหยุดหยุดครับ เพื่อให้เด็ก มากด จะได้เป็นการกระตุ้นพัฒนาการ เพลงสนุกดีครับ เร้าใจดี เด็กๆชอบ ลูกผมเล่น ดีมากเลย โอเคนะครับ เพลงยาวจริงๆ